<laughs> ดู ดูกล้ามเนื้อดูซิกแพคเขาก่อน ถึงจะเป็นคุณปู่แต่ก็แข็งแรงนะครับ ใช่ไหมกังฟู กังฟู กังฟู ทำเป็นหญิง ทำเป็นหญิงดู <laughs> บาดแผลจากการรบยังไม่หาย เมื่อเช้าจับอาบน้ำเจอเห็บหลายตัวเลย นั่งทำท่าอะไร นี่นักมวยปั้มหรือเปล่าเนี่ย นักมวยปั้ม ใช่ไหม ใช่ไหมดำ <laughs> ฟูทำไมทำหน้าอย่างนั้น ไหนดีใจทำหน้าไง <laughs> ดีใจทำหน้าไง เจ้าทำหน้าไง หน้าเดียว มาหน้าเดียว ตื่นเต้น ตื่นเต้น ทำหน้าไง ตื่นเต้น ตื่นเต้นทำหน้าไง ทำหน้าไง <laughs> นิ่ง นิ่งอย่างเดียว